ลมหนาวพัดแหงหอมดอกสะแบงบนภูเหล็กไฟ ลมหนาวพัดมาคลาใด หัวใจหนาวสั่นสะท้าน้
ขอบคุณหลายๆมาแล้วมาแล วขี้นอน
โบราณเพิ่นว่า
<laughs> ปึงพื้นโอ
หนาว้ฟ้านั้นต้องฟิงไฟ
ย ฟังเพลงเจ้านายไปก่อนน้องยุพินจ๋า
แต่หากว่าหนาวหัวใจ
ขอบคุณหลายๆบ่าวสอน
ต้องหาคนมาแอบอิง
กดติดตามต้องนานแล้ว โอ้ยนอนเบิดมือเลยเมื่อวานเนี่ย
คิดถึงทุกคน คิดฮอดลุงพลคนบ้านกกอก
เห็นดอกสะแบงบ่น้องยุพินจ๋า
เอฟซี ไทยเมืองนอก บ่ลืมคิดถึงเสมอ
สวัสดีครับสาวนาต่างแดนสวัสดีเช่นกันเด้อค่ะบ่าวสอน
จากหนุ่มผู้ไทย หัวใจ รักมันเพียงเธอ
พี่นุ่มเอาพี่นุ่มมาแล้วบ่
เพียงรอยพี่ไทยคอยเก้อ
<laughs> กินหอดบ่โอ้ยนอนจนตาปูบตาตูบเลย
ในคืนลมหนาวพัดมา
เมื่อคืนเมื่อวานนี่เมื่อยแห้ง
ลมหนาวพัดมาอีกคราแล้วหนอ
นอนคักนอนแน่ยังบ่สวงเลยเมื่อยหลาย
คนที่เฝ้ารอ
เมื่อยหลายเมื่อยหลาย
ต้องทนหนาวใจอีกนาน บ่ลืมสัญญา
คิดหอดกันบ่น้อ
ในคืนที่มีแสงจันทร์
ยังมีคนคิดหอดเราบ่น้อนี่น้อเมื่อยแห้งเมื่อคืนนี่เมื่อย
ยังจำคำ วันนั้น สองเฮานั่งเคียงคู
ทาสี่บ้านทาสีห้องนี่
กัน ลมหนาวพัดมาเห็นดอกจำปากำลังร่วงหล่น
ทาเสร็จแล้วก็โอ้ยเมื่อยบ่มีแห้งเลยจังไดจะเมื่อยคักแท้
คิดไปก็เหมือนใจคน
เพลงเจ้านาย
วกวนไม่มีสัจจา
ฟังไปจะข้าวก่อนเพลงเจ้านายอ่ะ
นี่หรือใจคน ไม่พ้นสัจธรรมดอกนา
อินเทอร์เน็ตคือหมื่นฮะ
หากบุญหนุนนำพัดมาสัญญาคงไม่เป็นมัน
ยกขา น้องยกขาเนี่ย น้องยกขา เมื่อยหลาย น้องยุพินเป็นยังไงเมื่อยบ่พี่เมื่อยแห้งได้เมื่อคืนเมื่อวาน นอนเบิดมือ นอนจะไอ ตื่นเจ็ดโมงแปดโมงเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อีก นอน นอนเที่ยงตื่นบ่ายสาม นอนทุ่มหนึ่งตื่นห้าทุ่ม ตีสองนอนต่ออีกโอ้ยนอนกับนอนเลยเมื่อวานนี่ ร่างกายจะพอไหวแล้ว
ลม หนา
พี่สวัยเฮ็ดเส้น
วพัดมาอีกคราแล้วหนอ
บ่าวสอนขอบคุณหลายๆยกเขียวกับน้องนี่ล่ะเดี๋ยวไปกดอีกรอบ
คนที่เฝ้ารอ ต้องทนหนาวใจอีกนาน
บ่าว ยกยกเขียวกับไปกดติดตามอีกสองเด้อบ่าวสอน
บ่ลืมสัญญา ในคืนที่มีแงจันทร์ ยังจำค่ำคืนวันนั้น
บ่เมื่อยเอื้อยโอ้ยมื้อนี้ เอื้อยก็สิเมื่อยๆอาจสินอนอีกก็บ่รู้
สองเฮานั่งเคียงคู
บ่ายบ่ายจั่งสินอนเมื่อย
่กัน ลมหนาวพัดไม
ทั้งเฮ็ดงานทั้งมาไล่
้ดอกจำปากำลังร่วงหล่น
พี่สวัย ให้พี่สวัยกับอามานี่เขาเขียนกัน
คิดไปก็
ห้าชั่วโมงกับหกชั่วโมงตายอะลาเลย
ใจคน วกวนไม่มีสัจจา
เอาเพลงใหม่เอาเพลงอันบ่มีลิส
นี่หรือใจคน
บ่แม่นของเขาน่ะนะไว้เก็บไลไว้จักจักไลดอก
ไม่พ้นสัจธรรมดอกนา หากบุญหนุนนำพัดมาสัญญาคงไม่เป็นมัน
เมื่อยหลายเมื่อวานนี้ บ่ได้นอนด้นป่านนี้นานแล้วแหม พักผ่อนบ่เพียงพอ ปวดหลังอีกต่างหากนั่งไลฟ์สดโดนปวดหลังเด้อพี่น้องบ่เอาแล้วเด้อ <laughs> ชั่วโมงสองชั่วโมงโอเคถ้าสามชั่วโมงขึ้นโอ้ยตายอะละ เฮ็ดงานเมื่อยทั้งวันแล้วมานั่งไลฟ์สดสี่ห้าชั่วโมงตายคนเลย หลังก็ปวดบัดนี้ กินยาแก้ปวดไปตั้งสองเม็ดมื้อนั้น
หากว่าฮักอ้ายคนนี
ถามตอบยัง ถามห้ยังน้อขอเพลงได้เปล่าย่าเก่งยังยังจ้า
อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ่มกัน
พี่ตื่นมาพี่เห็นน้องอยู่พินอยู่ได้
เค ย
ไปส่องพี่มนตรี
เด้อลา
แล้วก็ไปส่องอามานี่แต่พี่บ่มี <laughs> พี่อยากจะพยายามรับต่อนะพี่ว่าจะเข้าไปทักอยู่ถ้าทักแล้วก็จะยาวน่ะนะก็เลยเออนอนต่อดีกว่า พี่ตื่นแล้วช่วงนั้นพี่ตื่น แต่พี่ก็พยายามนอนต่อ ยกสีเขียว
ขอบคุณฟ้าที่ทำ
กับสาวนาต่างแดนล่ะพี่ใบปีบ่าวหอม
ให้เฮาได้พ้อกัน ขอบคุณสวรรค์ที่รู้ตนฉันในวันนี้
ขอบคุณค่ะ จังค่อยขอพี่หนุ่มพังเพลงอันนี้จะเพลงสองเพลงกัน
ใจบอกเคยฮักไผ ยังเฝ้ารอมาหลายปี เจ็บกี่ทีช้ำกี่ที ก็ยังรอเธอเสมอ
ขอบคุณหลายๆบ่าวสอน
อยากสิขอเจ้าได้บ่ รักษาใจอ้ายได้บ่
พี่สวัยน้องว่าเอาอีกแล้วเด้อเศร้า
แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขออีนางเอ๋
เมื่อยขามขึ้นเลย เห็นงานเมื่อยๆมานั่งไหลอย่างเดียวน่ะโหตายแน่เลย
หากว่าฮักอ้าย
นี่ก็ยังบ่พื้นดีได้พี่สวัย
อย่าหนีกันไปอีกเลย
ย่านหมู่เจ้า เมื่อยอีหลีพี่สวัยยอมรับว่าเมื่อยเมื่อยแห้งเมื่อยแห้งนอนสามรอบเลยข่อยเมื่อยแห้ง
อย่า
ข่อยตายแน่ๆข่อยบ่เอาแล้ว
ลา
<laughs> พี่สวัยเฮ็ดเส้นน้องค่ะ
ขอให้ ฟ้าลิขิต
แม่ มันสวยแต่ใดแล้วมีแพนด้านะ
เฮาไปด้วยกัน
บ่เอาอีกแล้วเด้อพี่สวัยอย่ามาถ่าห้องข่อยเด้อไปถ่าห้องคนอื่นพุ่น
ร่วมสร้างฝันวัน หน้า
ข่อยตาย
ให้ฟ้าสดใส
ห้าชั่วโมงเกือบหกชั่วโมงอ่ะ
มอบความรักให้เพียงเธอ
มันนั่งโดนแล้วมันปวดไปเบิดระบมไปเบิด
จะไม่เผลอนอกใจ จะ
แล้วเฮาเพิ่งเลิกงานเฮ็ดงานเมื่อยๆแล้วมานั่งไล่ฟ์สด
จะเหนื่อยแค ไหนจับมือฉันไว้นะ
อย่าง สูงสุดสองชั่วโมงโอเคสวัสดียามมื้อเช้าเด้อพี่มโนพี่สวัย
อยากสิขอเจ้าได้
ทุกๆคนน้องมีนก็สวัสดีทุกคนเด้อ
รักษาใจอ้ายได้บ่
ให้กำลังใจขอบคุณหลายๆข่อย
แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขอ
ข่อยก็อยากเห็นหมู่เจ้าสนาบ่สนาเนาะข่อยก็เลย หุ้ย
หากว่าหากอ้าย
ถ้าข่อยเอาสองชั่วโมงสามชั่วโมงข่อยก็สิพอไปได้อยู่
อย่าหนีกันไปอีกเล
อันนี้ห้าชั่วโมงข่อยตายอ่ะ
ย อย่าทิ้งกัน
พี่สวัยข่อยนอนบ่ตื่นเลย ข่อยระบมไปทั่วตัวเลยจะหูบ่
เด้อ ลา
ฝากติดตามน้องมีนเด้อพี่มานพแล้วก็มีสองพี่สวัยพี่หยังกับหูจักกันเบิดแล้วเนาะที่เขามาทักทาย ข่อยใต้แท้ๆข่อยบ่เอาอีกแล้วเด้อพี่สวัยจะไปหาจะไปหาสองอามานี่เลยเด้อ ไปสอดแจ้งสองอามานี่โหลด ข่อยบ่เล่นน้ำหมู่เจ้าแล้วข่อยสิตายหนีจากหมู่เจ้าได้ประเทศนี้
อยากสิขอเจ้า
นอนหลายตากระบวมเจ้าเห็นบ่นี่
รักษาใจอ้ายได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขออีนาง
แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขอพี่ชายเอ๋ย
เอ้ย
หากว่าหากอ้ายคนนี้
หากว่าหากอ้ายคนนี้อย่าหนีกันไปอีกเล
อย่าหนีกันไปอีกเลย
ย
อย่าทิ้งกันเหมื
อย่าทิ้งกันเหมือนเค
อนเคย
ย อยากสิขอเจ้าได้บ่ รักษาใจอ้ายได้บ่
แค่สิ่งเดียวที่น้องขอ
แค่สิ่งเดียวที่อ้ายขออีนาง
พี่ชายเอ๋ย
เอ้ย
หากว่าหากไม่คน
หากว่าหากอ้ายคนนี
นี้
้
อย่าหนีกันไป
อย่าหนีกันไปอีกเล
อีกเลย
ยอย่าทิ้งกันเหมือน
อย่าทิ้ง สวัสดีจ้าพี่กิ่งสวัสดียามมื้อเช้า พี่สวัยเฮ็ดน้องเกือบตายคืน
เด้อลา
อวดเก่งหลาย
แค่สิ่งเดียวที่อ้าย
เอาตัวเองบ่รอดเลย มันก็ยังแต่เว้นอยู่เนาะบ้านข่อยแม่
เด้อลา
เที่ยงคืนน่ะแม่ เที่ยงคืนบ้านข่อยมันก็ มันก็เที่ยงคืนบ้านเฮาก็ห้าทุ่มเออตีห้าบ้าน เมืองไทยเนาะมันก็ยังบ่มืดแต่ข่อยมานั่งด้นนั่นเด้ ข่อยมานั่งไลฟ์สดด้นข่อยเลยปวดระบมไปเบิด ที่จริงถ้าข่อยไลฟ์ มันก็บ่ทันเดิกใดข่อยก็นอนปกติล่ะไอ้หกทุ่มห้าทุ่มหกทุ่ม แต่ข่อยนั่งด้นน่ะข่อยปวด ปวดไปเบิดทั่วตัว อวดเก่งก็จังซี่ล่ะ เจ้านอนหลายกว่าข่อยข่อยตื่นมาแต่ข่อยบ่ไหวข่อยก็เลยเข้าไปนอนเบิดมื้อเลยบ่มีแฮงเขียน แบบวางโทรศัพท์ ไปกดหัวใจไปกดอันนี้ทักทายนิดหน่อยบอกทักคนอยากเอามือถือ